สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเดือนกินเที่ยวค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการลงการจัดงานวันเกิดของครอบครัวเฮาค่ะ
วันนี้เรามาวันเกิดคุณแม่ยวนกันนะคะ
คุณแม่คุณพ่อ แล้วก็น้องสาวของเฮาเองนะคะ
พร้อมหรือยัง วันนี้เรามาวันเกิดคุณแม่ยวน
ช่วงแรกจะเป็นงานวันเกิดของคุณแม่ค่ะ แล้วก็คุณพ่อแล้วก็น้องสาวนะคะไปติดตามชมบรรยากาศความน่ารักของครอบครัวของเฮาได้เลยค่ะ
ครบรอบยี่สิบห้าปีค่ะ ห้าสิบสองขวบค่ะ งวดนี้จ้า จ้ายี่สิบบาทจ้าห้าสองสองห้าจ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
มันก็ล่องไปทะเบียน นอนแนด หืม
Happy birthday Happy birthday to you ปรบมือพี่แนนปรบมือมาแล้วปรบมือ
เอาเอาแล้วดอกมึงมึงเอาเข่าออกเตียละเตีย
ปรบมือ เอ้ ยอ่าค่ะขอให้คุณแม่ร่างกายแข็งแรงอธิษฐาน
บอกมันยาย
สุขภาพแข็งแรง
เพราะ มาแลนมาลูก มาทางนี้นั่นกบ
วันนี้กินแบบครอบ
มอบของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้คุณแม่ค่ะ กระเป๋าหนึ่งใบสวยๆค่ะ ราคาไม่เยอะแต่เต็มไปด้วยน้ำใจที่ลูกขอมอบให้คุณแม่สุดที่รักค่ะ
ต้องไปกินนอนนอนแม่นบ่เยี่ยมบอกๆแล้วนะครับ
อะไรนะ
กินหลายๆแล้ววันนี้
คิดถึงเบเกอรี่ค่ะ แซ่บๆ มางานมันเกิดสองคนตกคนละสองร้อย
ตัวจักบาทนะเพื่อน
ราคาเราไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เอาไปฝากพี่ไหมบ่
เราซื้อมาวันเกิดคนสำคัญ วันเกิดคุณพ่อกับวันเกิดน้องค่ะ
อ้าว
มากินด้วยกันนะคะ
อันนี้ยังไงช่วงนี้เลย ตัวที่หกเอาไว้ใส่
เราไม่มีของขวัญมาให้คุณพ่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่อมีหมดทุกอย่างแล้ว
เท่าไหร่
เขาเอาแต่ความสุขมาให้คุณพ่อพอค่ะ
บ่มีอย่างเดียวคือเครื่องบิน
เรามาเติมความสุขให้ครอบครัวก็พอ
อันที่อันที่หกอยู่ลูกหนึ่งที่หกเลย
บอว่าฝากแค่นี้
ฮะ
ฝากแค่นี้
เป็นไง
พอแล้วมีเกิดวันที่สิบห้าศูนย์ห้าต้องซื้อหวยด้วยเนี่ย
อืม
น้าเจ็ดแผนกกินไป
มาเออมีดอกลองสิละฮะ
น็อต ปิดเลยมาปิดเลย
Happy birthday to you
เด to you
Happy birthday to you
เฮ้เร็ว
Happy birthday Happy birthday Happy
อิว
To you.
เฮลเฮล
Happy birthday to you.
เฮลเฮล
Happy birthday to you.
เฮลเฮล
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
ดูอยู่เฮลเฮล
Happy birthday เจ้าสัวบ้านห้วยแก้ว
โอ้ วันนี้มาอวยพรวันเกิดนะคะวันเกิด
อ้าย
ให้คุณพ่อเรียนนะคะ อายุครบ ห้าสิบเก้า ปีค่ะ ปีหน้าเขามาแซงเย็นหกสิบ ปีค่ะขอให้พ่อร่างกายแข็งแรง
ปีหน้าจะเต็มถ้าคนอีก
พวกหกปี หกปีด้วยค่ะ
ห้าสิบเก้า
ขอให้พ่อร่างกายแข็งแรง เต็มไปด้วยความสุขและร่างกายแข็งแรงแค่นั้นพอเสียพ่อมีสุขทุกอย่างแล้ว
สุดยอด
อ่ะเปิดไฟค่ะ
ขอให้ลูก มาในงานวันนี้จงมีความสุขเจริญในหลักการนะเด้อ
โอ้ยมันสิยังความ
สุขภาพแข็งแรงขอให้รวยขอให้รวย
อ๋อจะไปลง มันสิไหล
นี่เขาเกิดสองคนค่ะน้องแสงดาวค่ะ น้องสาวหล่ากับคุณพ่อเกิดอ่านเดือนเดียวกัน คุณพ่อเกิดวันที่สิบห้าแสงดาวเกิดวันที่ยี่สิบสองค่ะ เราก็เลยจัดห่วมกันเลย
เอ็ดยี่สิบเอ็ด
โอ้ยี่สิบเอ็ดค่ะ ขอโทษยี่สิบเอ็ดค่ะ อายุครบสามสิบปีแล้วนะคะ ขอให้มีสมองที่ใหญ่ขึ้นเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก้อนเดียวกันนี่แหละค่ะ จัดน้ำกันเลยนะคะ
เอาละ
อ่าโอเค
เนี่ย อีกเด็กเด้อมือมันมัน
อ่าถือไว้ถือไว้ ถือเค้กไว้ก่อน
จะผลักดันกฎหมายป้องกันการซ้อมทรมานและอุ้มหายมากว่าสิบระยะยาวนะครับ
วันนี้เขามาฉลองวันเกิดอีพ่อค่ะ แล้วก็ล่วงหน้าของแสงดาวค่ะ
เข้มข้นหลายระดับเหลือเกินสำหรับสมาชิกนะครับ
น้องสาวผู้เป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายในโตเดียวกันค่ะ มันเป็นขี้ไก่เดียนค่ะ ขี้ไก่เดียนมันสิมีสองเพศจังซี่แหละค่ะวันนี้เขาก็ฉลองแบบช่วงโควิดค่ะ กินแต่ในครอบครัวเขาเองค่ะเนื้อย่าง
เพลงก็ร้องมาได้
แมนค่ะว่าซันเพอดีมาจับเขาไปกักตัวค่ะ นี่คุณแม่ค่ะ อีแม่กำลังมาจากเกียร์มอนค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราสิพาไปเบิ่งมอนนะคะ
มื่นพอสิพาไปตัดไม้พร้อม
เออ
เออเนี่ยย่างแซ่บ
คำใหญ่ๆค่ะ เบิ่งอีพ่อกินคำใหญ่ๆจ้ะ
เด็กสูงว่าสูง
ว้าล่ะ
เออครับอืม
แซ่บใช้ได้
แล้วมึง
อันนี้ลูกซ้ายค่ะ นอนแนทว้าล่ะมีการยกมือ อันนี้แสงจ้ะ แสงดาวจ้ะ อันนี้ลูกหลงแสงดาว
คือมัวว่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำหมักให้
ถ้าถ้าก็เขามามันแต่คุยแล้วมัน สุดยอดเลยนะ
เอ๊ผิดพลาด
เป็นเมืองเนื้อย่าง
ผิดพลาดทางเทคนิคเลย น้ำกินเบิ่งม่อนปูกินเหล่าหลายแล้วว่าบ่อร่อยแล้วอ่ะ
แซ่บด้วยครับ
เออแสดงว่าปูกินเหล่าหลายนะนะ
เดี๋ยวนะ
เอาท้ายมาหาพี่เล่นกินจากคำ
เฮ้ยพี่เนมดี
บอ ท้ายมาหาพ่อพ่อกินเห็นจากคำ ทำไม่ยากทำไม่ยากจากคำ
ซ่อนเนี่ยมันก็ยังถนัด
เออ
โอ้
เปิดโกก
อืม ครับ ใครต้องการซื้อไหมมาบอกพ่อ
ใครต้องการขายไม้
ต้องขายสะดวก
อืม ต้องการขายเอา
เท่า
ซื้อไม่ยังไง
เท่าแก่ค่ะพ่อเป็นเท่าแก่รับซื้อมายุ
ว่าเบิ่งอันเว้าลิ้นล้วนแล้ว
มือเอื้อนที่ไปลอกคลองสันดอก
ค้าลิปตัดค่ะ อืมซื้อซื้อมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดสี่แปดนะคะจากปีละสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
<laughs> สิไปพัฒนา พ่อชื่อหน่อย
ตั้งแต่อันตั้งแต่บ้านรวยจนนี่จนเป็นมหาเศรษฐีแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้รวยแล้วค่ะ
รวยแล้วค่ะ
แต่ก็ซื้อมาเดิม
ค่ะ
ให้ให้ราคาที่เป็นธรรม
ให้ราคาพิเศษ
ไม่พอขอตื่มได้นะคะ
เดี๋ยว นี้พ่อรวยแล้ว
พ่อรวยแล้วค่ะ
แต่ต้องการช่วย คนจนที่ไม่มีไม้อยู่คาที่ถูกเอาเปรียบ
สุดยอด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 
พ่อจัดให้ พ่อจัดให้ มีอะไรก็
ตัวนี้เข้มว่าแม่นตัวนี้เข้มก็เตี๋ย
โทรมาเบอร์นี้แหละ
โอเคค่ะ
พี่แดง
แม่
เออเอาให้มันไหน
ซ้อนใหญ่มานะ ขอลองมันบ่
เออของมึงเหรอ
ตอนนี้เขา อยู่ผู้โดยสงค่ะ
นายรถมึงเท่าไหร่
เดี๋ยวจะไปท่าเห็นหน้าฝน
ดำเลยมันบอก เอา แม่ว่ามันสิมาวันที่สิบหกเอา สิมาก่อน วันเกิดวันที่สิบเจ็ดแม่ว่าเอา
เรียนได้เลขตัวไหน ฮะ
บ่ละโอบ่ได้ กินของคาวแล้วค่ะเราก็ต่อด้วยของหวานจ้า
อันนี้วันเกิดตะเลียด
แค่คิดถึงค่ะ
อร่อยอร่อย
ยั่ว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 
เก็บที่ไหนเนาะบุรีรัมย์บ่
บุรีรัมย์ค่ะร้านดังค่ะคิดถึงเบเกอรี่ค่ะคิดถึงเบเกอรี่
เออ แซ่บแซ่บปีหน้าพ่อจัดให้เต็มชุดใหญ่เลย
เออปีปีไหนพ่อมาจะสร้างสีปอน
เอาถามก่อนแล้วเสีย
ตอน
นี่ค่ะแซ่บปะค่ะ
แซ่บค่ะ
คุณแม่แซ่บไหมคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่า
พี่ค่ะเบิ้งฮัดจัดมาค่ะ
เอ็ม แม่เป็นอะไร
ก้อนนี้ครึ่งครึ่งพันค่ะครึ่งพัน
ไม่พอ
งบเราวันนี้นะคะกินแบบครอบครัวมินิมินิงบหนึ่งพันบาท
ไม่พอจะหาคน
แซ่บ บอกเขาว่าแซ่บนะไหม
เราก็ต้องเติมความสุขให้กันนะคะตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่
ตรงนี้นะคะ
อร่อยอร่อยมากมากเลย
ค่ะแซ่บๆค่ะ
ร้านเบเกอรี่ที่ไหนบอกเขาหน่อยไหม
เดี๋ยวไปไหนไหมมิจะบอกมิจะไปไหนแสบ
ร้านคิดถึงเบเกอรี่นะคะ ของบุรีรัมย์ค่ะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะเนี่ยย่างอิ่มแล้วเบิ้งลูกซ้ายค่ะ ไปบ่ได้เลยค่ะ ซื้อเอียดเลียดอิ่มแห้ง
อีกไอเดียนไปพอได้
นอนแนท อันนี้เค้กจงไว้ให้เด็กแฝดค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมีอัน คลิปเด็กแฝดให้เบิ้งด้วยค่ะ
บัวว่า ไปแล้วไปไหนไหมไม่ใช่ไปไหนแสบ
ว่าให้ดอกเอามัน เหทานล้วนๆประเทศไทย
กินข้าวค่ะกับป่นเห็ดไข่ค่ะ แกงเห็ดปวกค่ะ แซ่บๆ ปิ้งไก่ ค่ะ
เออ
มาเลน กินข้าวเช้าค่ะแซ่บๆนี่อยู่บ้านนาค่ะไม่ต้องซื้อน้ำกินยากค่ะ มีน้ำกินพร้อมเรียบร้อย